นิทานเรื่อง ตาสอนหลานชาย ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางท้องทุ่งงานกว้างใหญ่ มีคุณตาแก่ผู้หนึ่งชื่อว่า ตาแสน อาศัยอยู่กับหลานชายตัวน้อยชื่อว่า เจ้าหนุ่มน้อยพลาย ตาแสนเป็นคนใจดี มีปัญญารอบรู้ และชอบเล่านิทาน หรือสอนหลานให้เติบโตเป็นคนดี วันหนึ่ง ขณะนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่กลางทุ่ง ตาแสนมองดูเจ้าพลายกำลังเล่นดินเล่นทราย แต่ไม่ยอมช่วยงานเล็กๆน้อยๆที่ตาขอให้ทำ เช่น กวาดลานบ้าน หรือช่วยหาบน้ำ ตาแสนจึงคิดอยากจะสอนบทเรียนสำคัญให้หลานชายของเขา พลายเอ๋ย มานี่สิ ตาจะเล่าเรื่องให้ฟังตาแสนเรียกหลานชายเข้ามา พลายวิ่งมานั่งข้างตาด้วยความตื่นเต้น ตาแสนเริ่มเล่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งที่เอาแต่เล่น และไม่ยอมช่วยพ่อแม่ทำงานในนา วันหนึ่งเขาเดินไปในป่าลึก และพบก้อนหินใหญ่ ขวางอยู่กลางทาง เขาพยายามผลักมันออก แต่ไม่ว่าจะผลักหรือดันเท่าไรก็ไม่สำเร็จ พลายฟังแล้วถามขึ้นด้วยความสงสัยแล้วเด็กคนนั้นทำอย่างไรต่อเล่าตา ตายิ้มแล้วเล่าต่อเด็กชายจึงเดินกลับไปที่บ้าน และพบพ่อของเขา พ่อจึงพูดว่าลูกเอ๋ย ถ้าลูกช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าง ลูกจะรู้ว่าการออกแรงเพียงเล็กน้อยทุกวันจะทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจก็เข้มแข็ง เมื่อถึงเวลาลูกจะสามารถดันก้อนหินใหญ่นั้นออกไปได้เด็กชายได้ฟังดังนั้นจึงเริ่มช่วยงานพ่อแม่ทุกวัน จนในที่สุด เขาแข็งแรงพอที่จะดันก้อนหินใหญ่นั้นออกจากทางได้สำเร็จ พลายพยักหน้าเข้าใจ ตาแสนจึงพูดต่อเห็นไหมหลานเอ๋ย งานเล็กๆที่ตาขอให้หลานช่วย ไม่ใช่เพราะตาขี้เกียจ แต่ตาอยากให้หลานได้ฝึกฝน ได้รู้จักความเหนื่อย และเห็นคุณค่าของแรงกาย เมื่อโตขึ้น หลานจะได้เป็นคนที่พึ่งพาตนเองได้ พลายฟังแล้วรู้สึกผิดตาครับ ผมจะช่วยตาทำงานตั้งแต่วันนี้ ผมอยากดันก้อนหินของตัวเองให้สำเร็จเหมือนเด็กชายคนนั้น ตาแสนยิ้มอย่างภูมิใจ ตั้งแต่นั้นมา พลายก็ช่วยงานทุกวันจนกลายเป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง และเมื่อโตขึ้น เขาก็เป็นคนที่แข็งแรง และมีน้ำใจที่ใครๆต่างชื่นชม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า งานเล็กๆที่เราทำในวันนี้ อาจเป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่ง และความสำเร็จในวันหน้า การลงมือทำในปัจจุบันจึงสำคัญกว่าการผลัดวันประกันพรุ่ง